ใช่ครับแต่ว่าพอทำงานไปเราก็จะมีแบบวิธีรับมืออะไรอย่างงี้
ม อืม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 
ใช่ครับ เราก็จะมีแบบแนวทางของแต่ละคนอย่างนี้นะครับ
เธอเคยจูบลูกค้าไหม
ก็ ก็ถ้าสมมติลูกค้าบอกยากหน่อยนะครับถ้าเขาแบบยังคะยั้นคะยอเราเราก็อาจจะแบบพูดแบบเลี่ยงๆว่าแบบ อ่าแลกกันไหมครับอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนมากเขาก็จะไม่กล้าแลกหรอกครับ แต่ถ้าแลกก็เราก็จะเบี่ยงออกอีกไงครับ <laughs> เราก็จะเบี่ยงไปอีกทางอื่น
อืม เคยจูบเคยจูบจูบลูกค้าไหม
จุ๊บจุ๊บเหรอครับก็อ่ะมีบ้างครับมีบ้าง มีบ้าง
ลูกค้าประเภทไหนที่แบบเขาจูบจูบเท่าไหนแบบ จุบมันจะมีการจุบแบบนี้ กับจุบแบบนี้
เออ
หมายว่าไม่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างล่างนะอันนี้ข้างบนอันนี้จะมีรินนอนมันจะมีจุบแบบนี้จุบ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 แล้วก็มีจุบแบบนี้
อ่าครับเข้าใจ เออผมจุ๊บแค่แบบแบบแบบไม่ใช่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ผมจุ๊บแบบนี้
จุบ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 บอก แบบนี้
หอมแก้มอะไรเงี้ยแต่ว่าจุ๊บแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีครับส่วนมากลูกค้าก็จะแบบหอมแก้มกอดอะไรเงี้ย
เจอเคยเจอลูกค้าเมาแบบว่าเมาคักไหม
ก็ก็มีครับก็ได้พยุงครับ
อืม
ก็มีพยุง
แล้วไปต่อไปไหมแบบรายรายได้ของเรากับกับอาชีพตัวนี้มันมันมัน balance กันไหมหรือว่ามันมากกว่าที่เราคิดไหม
มันมันมากกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับบอสเพราะว่า
เธอเคยได้เงินเยอะสุดเท่าไหร่
ต่อต่อแท็กนะครับ
อืม
ต่อแท็กนี่ประมาณแสนกว่า
ของเธอ
ใช่ครับ
ทำงานกี่วันเนี่ยเดือนหนึ่งสามสิบวัน
ทำงาน
สิบห้าวัน
ห้าวันสี่วันห้าวันตอนนี้ครับห้าหกวันถ้าที่ได้แบบเป็นแสนเพราะว่ามันจะมีควบกับวันหยุดด้วยครับบอส
อื
ใช่โฟก็วันหยุดโฟก็มาทำตลอด
ม
อะไร
ไม่เดือนหนึ่งสามสิบวันทำงานกี่วันนะ
สามสิบวัน
อาทิตย์หนึ่ง สามสิบวันนี่เห็นงานจากมือ
ประมาณ สิบไม่เกินสิบ
ไม่เกินสิบวันเขาจะมาเฉพาะวัน
ใช่ครับไม่เกินสิบวัน วันเสาร์เออศุกร์เสาร์
สามสิบวันทำงานสิบวันได้เงินสูงสุดแสนกว่าบาท
ไม่เดือนหนึ่งก็ต้องสองขึ้นนะครับ
สอง สองแสนกว่า
ก็เดือนเดือนเดือนหนึ่งเท่าไหร่
เดือนหนึ่งก็สองสามครับ ก็มีบ้าง
สองสามแสน
ครับ
ใช้งานสิบหมื่นด้วยเนี่ย สิบวัน
ก็ก็มีพี่ๆเขาเอ็นดูครับบางทีเขาเรียกไม่ได้เขาก็ส่งเป็นช่อดอกไม้มาให้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับใช่ก็เลยรวมๆกันก็อาจจะได้แบบเยอะหน่อย
เออเออเออ อืม สองสามแสนพี่น้องหมดที่ละ
ตะกร้าขึ้นหรือยัง
บอสครับแต่ว่าก็ไม่ได้ทุกรอบนะครับ
อืม
<laughs> ก็ไม่ได้ทุกรอบนะครับ
อืม
ใช่ครับ
แล้วที่หน้าหน้าเนียนๆอย่างนี้ใช้อะไร
อะไรนะครับ
หน้าเนียนๆอย่างนี้ใช้อะไร
อ๋อผมใช้แบรนด์โซครับผม
ป๊าด
ก็ที่นะ
ลูกรักแบนโซ่บอนี่
เอ่อต้องต้องถามบอสเลยครับ
ลูกแบนโซ่บอพี่น้อง แบนโซวันนี้ ขอเนี่ยขึ้นตะกร้านะครับพี่น้องพาน้องมาขายของ พาน้องมาขายของแบรนด์โซเพราะนางเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์โซใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็มีพี่กันอีกคนหนึ่งครับผม
เธอเป็นลูกพี่เล็กเหรอ
อ่าไม่ใช่ครับ
ลูกบุญธรรม
ลูกบุญธรรม <laughs> ต้องถามแม่เล็กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าผมพูดไปเอง
อืม แบรนด์โซเนี่ยเขานิสัยแบรนด์โซเนี่ย แบรนด์โซเนี่ยเขาน่ารักไหมเจ้าของแบรนด์สวยไหมถ้าแบรนด์โซเขาเป็นถ้าแบรนด์โซเจ้าของเขาเป็นเป็นคนยังไง
น่ารักน่ารักน่ารัก เป็นโอ้มีหลายลุคครับบอสบางทีก็ดูแบบอ่าเท่มาดแมนบางทีก็ดูน่ารักแล้วแต่สไตล์การแต่งตัวของ
เออ วันนี้อยากจะบอกอะไรเจ้าของแบรนด์เขาสมมติว่าอยากจะบอก
บอสนะครับ ก็ ก็อยากจะขอบคุณนะครับอันนี้จากใจครับบอสก็อยากจะขอบคุณแม่เล็กนะครับที่แบบให้โอกาสน้องโฟกได้แบบมาอยู่ตรงนี้แล้วก็แบบให้โอกาสโฟกในหลายๆเรื่องเลยครับนะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้โฟกด้วยเพราะว่ามีเรื่องอะไรโฟกก็จะเล่าให้แม่เล็กฟังตลอดเลย
อืม อืม
ขอบคุณมากๆนะครับ I love you
วันนี้ปกติกันแดดห้าร้อยเก้าสิบ พี่เล็กแบนโซแกให้เท่าไหร่
ร้อยเก้าเก้า
อืม
ใช่ครับหนึ่งหลอดร้อยเก้าเก้า
ไหนขอขอทาใส่หลังมือเธอได้ไหม
ได้ครับ
เอามือฝั่งนี้
ของแม่ได้ร้อยเจ็ดเก้า
เลือด
อ้าวทำไมแม่ไม่ถึง
วันนี้ใครอยากใช้ครีมกันแดดเลือดเลือดทาผิวหน้าเลือดเลือด อันนี้คือกันแดด แบบเลิศมากเพราะว่าตัวนี้ทำให้ผิวมัน glow หน้ามันจะเงา เนี่ยที่หน้าเงาเงาเนี่ยจะได้ใกล้ๆสิเออหน้าเงาเงาเนี่ยพี่น้องเพราะเขาใช้กันแดดตัวนี้ขออนุญาตทานะครับพี่น้องเนื้อมันจะบางๆอย่าไปข้างบนลูกเออเนื้อมันจะบางๆเนื้อจะบางๆพี่น้องเห็นบ่
ใช่ครับ
แล้วเราทาปุ๊บมันจะซึมเร็ว ซึมเร็วเลยเห็นไหมปุ๊บเห็นไหม ปุ๊บเงาเลยเห็นไหมผิวมันจะเงาตัวนี้กันแดดได้ดีมากการแดดดีแล้วผิวมันจะโกลออกจากบ้านตัวนี้ห้าสิบ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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 ตัวนี้ร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีไหมนี่ ส่งฟรีไหมตะกร้าเราคือส่งฟรีไหมแม่ลุ้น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 
เป็นไงค่ะ
ลุ้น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 
บอกครับรู้
ลุ้นลุ้นลุ้น
ส่ง
ไหมว่า
ลุ้นลุ้น
ฟรี
ส่งฟรี
ตัวเนี้ยเนี่ยโฟกก็ใช้ทุกวันด้วยนะเพราะว่าหนึ่งโฟกเป็นช่างไฟฟ้าใช่ไหมโฟกทำงานตากแดดอ่ะมันเจอแสงแดดอยู่แล้วใช่ครับ
อืม คือตากแดด มันดำร่างกายแล้วก็ค้ำ
อ่าใช่ทุกคนก็จะถามตลอดก็ก็ดูเอานะครับ
อันนั้นดำไหมอันนั้นดำไหม ไม่อันนั้นอันนั้นมันดำไหม เอฟซีถาม
อ๋ออันนั้นขาวขาวครับ เอฟซีครับนะครับ
เอฟ ซี เขาเมนเข้ามา
อ๋อโอเคครับ
อ๋อ ร้อยเจ็ดสิบเก้าบางคนได้ร้อยเจ็ดสิบเก้า วันนี้คุณเห็นราคาไหนกันแดดของแบรนด์โซ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทกันแดดแบรนด์โซหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท นิกกี้ ไปเฮ็ดกลุ่มรีด้านสามีจ๋าค่ะโทษดา
นี่นะครับมีสองตัวนะครับผมกันทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี นะครับเป็นครีมที่ผลิตมาสำหรับผิวแพ้ง่ายนะครับผมอันนี้คือแบบโฟก็ใช้อยู่ตลอดนะครับก็คือบางทีก็ทาสองครั้งนะครับคือเช้ากับเที่ยงด้วย
บอกเพื่อนโทรมาเลย ตามแน่ ใส่ก็เหม็นเบิดเบิดไหลอยู่นี่ เออ
เลือดตัวนี้เลือด
เลือดบอ
เลือดแล้วเนาะ
ประเสริฐประเสริฐประเสริฐ
แมนครับเลือดมาก
ใช้แล้วหน้าไม่มันด้วยนะคะเขาบอกเห็นไหม
ใช่ครับ
เนี่ยทำไมบ๊อบบี้ถึงแบบหน้าแบบวาวตลอดเวลาคอยบีบตัวนี้ได้พี่น้อง บีบขนาดจุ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 ดแล้วก็ทาบึ้บ
จวด
คอยบีบไลฟ์บอกคอยใช้ฟรี คอยบีบไลฟ์บอกคอยใช้ฟรีร้อยเก้าเก้าใช้ดีมาก การันตีจากน้องโฟลกฟินครับ
ใช่ครับน้องโฟกฟินครับ
เสน่ห์ที่แบบว่าได้แบบพันดื่มหมื่นดื่มก็เพราะว่า หน้านี้แหละใช่ไหม
ใช่ครับหน้าด้วยครับแล้วก็การพูดคุยกับลูกค้าการ entertain
เนี่ยเธอแบบว่าได้รถเป็นคันเลยเหรอมาทำงานที่ฟินคลับ
ครับผมได้เป็นคันเลยครับ
โอ้ เธอหาอะไร
ยางนี่ใส่ครับ
มีเคยมีเหรอ
ยางแดงอะนะ
เคยมีไหม
นี่
อยู่ไหนล่ะ เธอเก็บไว้ไหนล่ะ เธอได้รถเป็นคันเลยเหรอ
ได้เป็นคันเลยครับผม
โอ้ ทำไมอ่ะ เธองานทำงานกี่เดือนนี่
สามเดือนครับ
ไม่ไม่
แต่ก่อนตอนมาหาบอสบิ๊ก นั่งรถไฟ
ใช่ครับนั่งรถไฟครับ
บักโฟกนางรถไฟ
นั่งแก๊ป
บอกว่าได้บอกแอปนี่ว่าได้
เอาบอก
บอก
เบ้า
รถโดยสาร
รถโดยสารสีเขียว
เออ รถโดยสารสีเขียว
สีเขียวนั่นครับ
ได้กี่คันบอกเขาบอกพี่เล็กแบนโซได้กี่คัน
ได้ ได้คันเดียวครับ
แล้วไปรับไปส่งใครบ้างไปแก่ใครบ้าง
ก็ส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนครับแล้วก็พี่ๆที่ทำงานเนี่ยนะครับ
ได้แล้วค่ะ แล้วก็วันนี้ใครซื้อกันแดดหนึ่ง ได้สบู่อีกหนึ่ง
อุ้ยแถมด้วย
สบู่ล้างหน้า
แถมเหรอครับ
ใช่เขาเรียกว่าได้ ซื้ออันนี้หนึ่งได้สบู่อีกหนึ่งก็คือซื้อหนึ่งได้หนึ่ง
ได้ ซื้อหนึ่งได้หนึ่ง
ใช่เพื่อจะใส่สบู่ไปให้ในกล่อง ซื้ออันนี้หนึ่งหลอดเนาะ
ไม่ดีจังเลยอ่ะ
ร้อยเก้าเก้าได้สบู่ได้สบู่ล้างหน้าอีกอันหนึ่ง แบรนด์โซ่เนี่ยเขาทำทำอิงมาจากสินค้าเกาหลีเพราะว่าแกแบบว่าชอบแบบสินค้าเกาหลีมากพี่เล็กอ่ะ เพราะแกชอบผู้ชายเกาหลีไม่ใช่เล็กนะ
ใช่ครับ
อืม อันนี้ก็เกาหลีไหมนี่
เกาเกาหลีนะครับก็ดูหน้าผมสิ ผมว่าผมก็เกาหลีอยู่นะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทจากห้าร้อยเก้าสิบใครกดวันนี้ถือว่าอุดหนุนแบรนด์โซเพราะว่าแบรนด์โซเป็นสปอนเซอร์ให้กับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก พาน้องโฟกไปดูสาวๆหน่อย ไม่ได้อันตราย อันตราย
ไม่ผมไม่อันตรายครับ ผมน่ารักผม
อืมอ่าคุยบอกเขาโน่น
ก็ผมดูเฉยๆครับพี่ถ้าดูผมก็ไม่ไปบายไปต้องนะครับ
เอาลิ้นแตะๆใช่ป่ะ
เอามือมือได้ไหมครับ
เอามือแตะๆ
มือแตะๆเฉยๆได้ไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ แต่ไง
แต่เงี้ย
แตะแตะสิพี่น้อง มือแตะสิพี่เล็กบอกว่าอันตรายมากเลยลูก แม่เธอมาแล้วนะเล็กแม่ใหญ่เล็กแม่เธอมาแล้วนะ
แม่ แม่ครับผมไม่อันตรายครับผมไปดูเฉย
หน้าเต็มหน้าฟูสดใสมากบอสบิ๊กไม่สดใสได้ไงล่ะ เพราะเราใช้ครีมกันแต่แบรนด์ซู
ๆไม่
อ่า ครีมแต่แบรนด์ซูใช้แล้วจะเป็นอย่างนี้เลย โซเลยโซเลย
โซเซ
โซสิพี่น้องตัวนี้ใช้ดีดีอยากลองอยากให้ลองใช้นะครับใครกดตะกร้าทันก็สามารถกดได้เลยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทอุดหนุนสินค้าพวกเราได้นะครับ
นี่แหละครับตัวนี้ ดีมาก
อันนี้ดีมากเธออยากชิมไหมเธออยากชิมอันนี้ไหม
ๆอ่า
มันเป็นเป็นแบบกินแล้วมันจะวินวินซะหน่อย
มันมีอะไรครับเนี่ย
สี่จุดห้า
สี่จุดห้า
เอาให้ฉันกินดีกว่าเธอไม่กินหรอกเปลือง ลองทาดูก่อนนะครับ ซื้อสินค้าหมายเลขหนึ่งสินค้าขายดีนะครับแบรนด์โซลูกค้าประจำติดใจ
อ่ะผมขอเกียร์ได้ไหม
อาเกีย ลูกอันนี้เดี๋ยวขึ้นนิดนึงอาเกียมาอันนี้คือบอกว่าดูวิธีการเกลี่ยนะบางเนาะเนื้อเนื้อมันบาง
บาง
เนื้อมันบาง
แล้วก็ซึมเร็วด้วย
โฟหอมบอดอีกเนี่ยพะนะอย่าหอมหลายเขินอ้า
ผมก็เขินเหมือนกันนะครับบอส
เออโอ้ย เขาแหงซาจนจะออกข่าวได้โฟกเอ้ยกูกูไก่ไผ่กับว่าอะไร เฮ้ย เหมือนไม่ให้ทาเลยเนาะ
เนียนหอม
หอม เหมือนไม่ให้ทาอะไรเลย เหมือนบริทาอย่างเลยพี่น้อง ใช้ดีมาก
แล้วก็ใช้แล้วไม่แพ้ด้วยนะครับสำหรับผิวแพ้ง่ายด้วยนะครับตัวเนี้ยผม
อืม เธอแพ้ง่ายไหมเธอแบบ
ผมเป็นคนแพ้ง่าย
ช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งสิวมันขึ้นครับไปใส่เครื่องสำอางอย่างบูดเป็นพื้นเป็นปื้ดเป็นเปื้อนอยู่ก็เดี๋ยวว่าเธอก็อย่าหยุดใช้ซีเธอไปใช้กันแดดยี่ห้ออื่นไปไปใช้กันเอ่อบางทีไปแต่งหน้ากับช่างเนาะ
ใช่ครับ แมน เออใช่ครับใช่
เขาก็ทากันแดดยี่ห้ออื่นให้สิวอุดตัน
ใช่แมนครับแมน
สิวนางก็อุดตัน
แมน
ทีเนี้ยพอมาใช้ตัวเนี้ยคือมันอุดตันมันบางเบาเนื้อบางเบาแล้วก็ที่สำคัญตัวเนี้ยคือคนแพ้ง่ายใช้ได้เลย อืม
ใช่ครับเพราะว่าโฟก็ใช้อยู่ตลอด
อืม
ตอนนี้ก็ผลลัพธ์มันก็ออกมาดีนะครับทุกคนก็ถ้าใครอยากจะลองก็ลองกดที่ตะกร้าไปลองได้นะครับ
อืม
ลองเปิดใจให้กับแบบสินค้าใหม่นะครับบอสก็เหมือนกับโฟเหมือนกันเพราะก่อนโฟก็ใช้แบบของแบบอยู่ในทั่วไปครีมกันแดดทั่วไปไงก็เลยตั้งแต่มีแบรนด์โซนะครับก็ลองมาใช้นะครับมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคน
ใช่ เออ อืม
ก็อยากให้ทุกคนไปลองใช้ดูนะครับ ตัวนี้ ร้อยเก้าเก้า บางคนกดได้ร้อยเจ็ดสิบเก้าใช่ไหมครับบอส
ใช่
แล้วก็ได้สบู่ไปด้วย
อืม
หนึ่งก้อน
อืม
อือหือคุ้มผมบอกเลยโปรเนี้ย
ซื้อวันนี้ ซื้อกันแต่วันนี้นะครับผมได้สบู่หนึ่งก้อนสบู่ล้างหน้าจากพี่เล็ก
ล้างหน้าด้วยเหรอครับ
แก้ว ล้างหน้า
ผม
สบู่ล้างหน้าราคาร้อยเก้าเก้า
ผมอยากได้ ผมอยากได้บ้าง
ขอพี่เล็กสิอ้อนอะไร
อ่า
อ้อนพี่เล็กเอาเลยวันนี้อ้อนพี่เล็กจะได้สบู่บ้างสิ
เอ่อ เอเล็กครับบักหลาอยากได้สบู่ครับ
เอาไหม
เอเล็กครับบักหลาอยากได้สบู่ครับขอสักสองก้อนได้ด้วยครับ
เอาเอือครับก่อน
เอยครับ
เอานะเอาหน้าหน้ามันค่อยมีอารมณ์เวลาเอือครับมันต้องมีแบบ
เอยครับ
มีสีมีสารในการอ้อน
เนี่ยบอลลองทำให้ดูเลยเดี๋ยวนะ
บอยเธอต้องเห็นเปลี่ยนเธอเปลี่ยนปิ้นขาเพื่อจะมา
อ๋อผมอยากลองแบบแบบบอสแนวทางครับอ่ะหนึ่งสอง
โอเค เอี้ยค่ะบักลาอยู่ได้หนึ่งสองสาม
อ๋อ
สายตาต้องมาหน้าต้องมามึงเป็นหัวหน้าวิชาชีพมึงอย่ามาทำท่าทำให้เปลี่ยนเถอะ
<laughs> เอ้ยครับบักลาอยากได้สบู่ครับขอจักก่อนสองก่อนหน่อยเด้อครับเด้อ
เอาสายตาปิ้งปิ้งเอาใหม่ เออเอาใหม่นะ
เอ้ยครับบักลาอยากได้สบู่จักสองสามก่อนหน่อยเด้อครับ
เออ สายตามาปิ้ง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 สายตาเจ้าชู้
ไม่ทำไม่เป็นครับ
เว้ยมึงแหงตัวพ่อกูบอกเลย
<laughs> เออผมไม่ได้เจ้าชู้นะทุกคน
เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะซูมให้นะครับอ่ะหนึ่งสองสามอุ้ยตายละคนไปไหนวะ
หนึ่งสองสาม เอ้ยครับ เอเล็กครับบักลาอยากได้สบู่จักสองสามก่อนหน่อยเด้อครับ
ปิ้ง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 แล้วลิ้น
<laughs> ว่าผมทำอะไรเนี่ย
ลูกไส้ข่อยบอกบอกผ้าอย่างกับผ้าบอกเห็นอย่างกับเห็นได้พี่น้องแต่รักเขาบอกน่ารัก
โอ้ขอบคุณมากครับ
น่ารักมากคนอะไรน่ารักจังคนอะไรน่ารักจังขี่ดังเยอะขี่กระเทอะ อะไรแม่
เพลงนี้สมัยไหนครับบอส
เคยลองไหม
เคยครับตอนเด็ก
เออ เดี๋ยวส่งไปพร้อมชุด
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับผม
อะไรนี่ว่าเธอมีชุดอะไรกันนี่ ไม่ใช่เล็ก ชุดอะไรนี่
ขอบคุณมากครับของฝากไงของฝาก
จากไหน
จากเกาหลี
อ๋อทำไมฉันไม่มีชุด ฉันไม่ยอมนะ
<laughs> ของฝากจากเกาหลี
บ่ยอม
ของฝากจากเกาหลี
พี่กับกูแล้วมึงเนี่ยมึงได้ของฝากกูไม่ได้ของฝากเสียใจมาก
เดี๋ยวผมแบ่งให้ตัวหนึ่งครับ
ใช่สิพี่เล็กเรามันก็แก่แล้วเนาะ
ไม่หรอกครับเดี๋ยวผมแบ่งให้แกก็แบ่งมาให้กันไงให้